ค่าวฮ่ำกำเมือง ดำเนินรายการโดย ปี้หนานชวน คนน่านยโสธร เสาร์และอาทิตย์ 10 โมงถึงเตี้ยงวัน ที่สถานีวิทยุธนัญชัยเรดิโอ 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ได้แล้วเจ้า
จับใจ๋แฮงบ่แน่นใจ๋ก๋า จับใจ๋ครูบาบ่ม่วนใจ๋พระน้อย เปิงใจ๋เปิ้นตึงบ่เปิงใจ๋ตั๋วเนาะ ต๋าเปิ้นใค่หัวละที ต๋าตั๋วนะมันตึงใค่ไห้ <laughs> เอ้ย เป๋นธรรมดามนุษย์คนเฮาครับ <laughs> กลับมาพบมาปะกั๋นแหมครับ ในชั่วโมงตี้สองนี่ครับ ตั้งแต่เวลา 11 โมงน้อยๆ ไปเนาะ จ๋นเถิงเตี้ยงวันเหมือนเดิมครับ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเถิงเตี้ยงวันครับ อาทิตย์นึ่งเฮาก็มาปะกั๋นอย่าง 2 วันครับ ตางธนัญชัยเรดิโอ 100.25 เมกะเฮิรตซ์ครับ สถานที่ตั้งก็ 209 ครับ บ้านสวนหอม ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน รหัสไปรษณีย์ 55,000 เหมือนเดิมครับ อาจจะส่งค่าวส่งจ๊อย เป๋นจดหมงจดหมายมาหื้อหนานชวนคนน่านยโสธรได้อ่านออกอากาศสู่มิตรรักแฟนรายการฟังกั๋นก็เจิญได้ครับ หรือว่าหน้าไมค์ครับ ต๋ามตี้โทรกั๋นเข้ามาครับ จะอยู่ต่างจังหวัดก็ดีเนาะ หรือว่าจะใดกะ ถ้ามันโทรตางโทรศัพท์บ่ได้ ต๋อนนี้ใจ๊ไลฟ์สดอยู่ โทรมาตั้งเบอร์โทรสถานีนี่ได้ครับ หน้าไมค์ครับ ต๋อนนี้เบอร์ 054771582 ครับ 054771582 โทรมาตั๊กมาตาย มาหื้อกำลังใจ๋ มาติชมรายการกั๋นได้ครับ ครับ สำหรับวันนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกน่านนครครับ ก็ยังเปิดหื้อบริการแล้วครับเน้อ ของอันน้องยิมน้องแจ็คครับ ต๋อนนี้เปิดหื้อบริการด้านหน้าสถานีวิทยุเฮานี้ครับ กึ๊ดเถิงก๋วยเตี๋ยวครับ หลังจากน้ำท่วมมาเป๋นสัปดาห์สัปดาห์ป๋ายเนาะ กึ๊ดเถิงก๋วยเตี๋ยว ใค่อยากก๋วยเตี๋ยวขนาดนักเลยนะ ต๋อนนี้มาเลยครับ ต๋อนนี้ความสะอาดอย่างเรียบร้อยครับ มาผ่อหันตั้งแต่หน้าฮ้านไปเถิงหลังฮ้านปู้นเลยครับ น้องเปิ้นรอหื้อบริการนี่ครับ แต่จะเป๋นอัน อันหยังก็ ตี้อันส่งกั๋นรถปึ๊ดๆ ปั๊ดๆ อันน่ะ แมนๆ ตังหลายนั่นน่ะ เนาะ แต่บางทีก็หันน่ะ บ่ใจ้แมนก็มี เป๋นเกอก็มีเน่อ <laughs> ขับส่งผมยาวปาดหลังเปิ้นบ่แม่นแมนสักกำ ไปผ่อเป๋นเกอไปใหญ่น่ะ ครับ ต๋อนนี้ก็ได้เลยครับ มาลองจิมกั๋นครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกครับ อยู่ตี้หน้าสถานีวิทยุเปิดหื้อบริการแล้วครับ ต๋อนนี้จะเป๋นน้ำดื่ม น้ำลำยมลำไย น้ำเก๊กฮวย น้ำโอเลี้ยง มาจิมกั๋นได้ครับ มีหื้อได้กิ๋นได้จิมกั๋นละครับ ก็บอกบุญกั๋นอย่างก่อนครับเน่อ บอกบุญกั๋นอย่างก่อนครับ สำหรับผ้าป่ากองตี้ 68 69 เนาะ เฮายกยอด ปกติเฮาจะตานกั๋นเมื่อเจ๊านี้ละครับ แต่ว่าโดยเหตุจตุปัจจัย ใจ๋มันต่างๆ เนาะ มันบ่เอื้ออำนวยครับ เนื่องจากเกิดภาวะภัยพิบัติตางธรรมชาติเนาะ เหมือนฮู้หันกั๋นครับ ก็เลยป้อหนานโรจน์ ตางรายก๋านเล่าเรื่องเมืองน่าน แล้วก็แม่น้ำอ้อยธรรมลังกา แล้วก็ป้อธนัญชัย ชิดศิลป์เนาะ ก็เลยได้ตกลงปลงใจ๋กั๋นละ เลื่อนไปอย่างก่อน ได้กราบนมัสการขอสุมาอภัยไปหายังหลวงป้อพระคุณเจ้า ตางวัดห้วยเย็น ตำบลปิงหลวง อำเภอนาหมื่น เปิ้นว่า ขอเลื่อนไปอย่างก่อนเต๊อะเนาะ ไอ้นะ เอาไปถวายตานในช่วงสิ้นเดือนครับ ช่วงสิ้นเดือนของเดือนกันยานี่ครับผม เดือนสิงหานี่เฮายกยอดไปรวมกั๋นปู๊นเนาะครับ ครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเนี่ยครับ เน่อจะเป๋นหม้อดินก็มีหื้อนะครับ มากั๋นหลายคนหลายท่านเนาะ อาจจะมานั่งจิมกิ๋นกั๋นแบบว่าโบร่ำโบราณ มีเกาเหลาไก่ฉีกหม้อดินก็มีหื้อนะครับ แล้วก็มีท่านใดตี้ว่าเจ็บแข้งเจ็บขาเป๋นโรคเกาต์ บ่กิ๋นไก่หื้อนะ หมูก็มีหื้อครับนะ ต้มยำข้นสูตรโบราณหื้อได้กิ๋นกั๋นเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยาจีนก็มี น้ำเก๊กฮวยโอเลี้ยงมีหมดครับนะ มาลองจิมมาลองกิ๋นกั๋นได้ครับ ตี้ตั้งสถานีนี้ อยู่หน้าสถานีนี้เน่อครับ มาลองผ่อครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันเนาะ เพราะว่ามันน้ำท่วมกั๋นแก่ครับผม แล้วก็อี่แม่เดือนเนาะ อี่แม่เดือนสวนแก้ว บ้านผาตูบ ฮ่วมทำบุญมากองผ้าป่าครับผม แล้วก็อี่ป้อครอบครัวของป้อสมเกียรติ ฝ่ายท่าน ฝ่ายนันทะ ตางบ้านแสงดาวครับ ก็ได้ฮ่วมยอดมาเปื้อปักกองผ้าป่า 68 69 กองนี้ต่อกั๋นไปครับ ตักตายไปหาป้อหนุ่มยูครอสป้อหนุ่มยูครอสหวัดดีครับพี่หนานครับครับหวัดดีครับเนอโชคดีมีใจเหมือนกันเนอครับ ตักตายไปหาป้อครูเสือแพ้วตักตายไปหาแม่ครูชารีแม่ครูนางฟ้าชารีเนอครับตักตายไปหา หลายๆท่านป้อครูลายคามป้อครูหนุ่มดาวดิน ป้อครูจำลอง ป้อกันพล ติพออยู่ ปู่แก้ว ตั้นพันตำรวจเอก ตักตายไปหาครับแห่งท่านหนึ่งแล้วกับป้อนนานชวนเวียงป่าเป้าแม่ลินดาหรือว่า แม่คำป้อเมืองผางครับตักตายไปหาครับ อ่ะ มาฟังข่าวนี้ย้อมใจสักหน่อยครับอันเรื่องกายการตายเป็นเมนเน่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเฮามันตึงบ่มีไผจะอยู่ได้กำฟ้าเนาะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเกิดมาแล้วเราจะต้อง สร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีจะไปหาเรื่องทุกข์ยากลำบากให้ กับตัวเก่าให้กับคนอื่นเป็นกับสังคมมันก็ตึงจะบ่ค่อยดีเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับมันครับ เกิดมาแล้วเนาะมันเป็นเรื่องปกติ ขันธ์ ห้าวันหนึ่งมันตึงแตกเนาะ ครับ มาฟังครับตายเหมือนกัน จากฝีไม้ลายมือการแต่งแต้มของ อีแม่ครูศิลาเมืองป้าวครับ จะยะจะได้ เรื่องตายเหียนั้นตายเอาบ่ยั้งตายนักเลือนหลายเอ้ยธาตุสี่แตกแล้วมิตรแก้วสหายบ่จ้างยะใด ต้องตายความหน้า ต้องตายต้องตายต้องตายเหมือนกันพ่อลุงแม่ป้าบ่มีไผมาช่วยไว้ บ่ว่าตุกจนคนมีเงินใจต้องตายฮื้อได้นั้นเฮาเอ้ยธาตุสี่แตกแล้วมันตึงอับเฉาบ่มีไผเอาชีวิตหอดได้ พ่องตายเป็นผี เพราะมีพิษไข้ พ่องต๋ายตกไฟไหลน้ำ พ่องต๋ายด่วนลงเป๋นลมสะยัน พ่องต๋ายนอกบ้านขอลา ลาบ้านตี้พัก ลาลูกบุตรา ลาหม้อน้ำยาเกยกิ๋นกั๋นเจ้า ลืมหม้อตำยาเกยเลี้ยงสูเจ้า บ้านกู รถกู ผัวกู เมียกู ลูกกู เอ้ย ทรัพย์สินตี้ดินกิจก๋านก็ของกู แล้วเป๋นจาใด เมื่อเจ้ามามีอะไรมากับเจ้า จะมัวเมาโลภมากไปถึงไหน เมื่อเจ้าต๋ายก็มิได้อะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา เปิ้นตึงว่าแม่นแต๊นะ คนเฮาอย่าไปมัวลุ่มหลงเน่อ ไอ้ลาภยศสรรเสริญ ตี้ดมตี้ดินตี้ไฮ่ตี้นา อย่าไปลุ่มหลงมัน มีหื้อปอดี ทำใจ๋หื้อได้เนาะ อันเปิ้นว่างัวควายจ๊างม้าต๋ายแล้วเหลือหนัง กระดูกเขายังเอาใจ๊ก๋านได้ จะลองสุดแม้แต่ปุ่มและไส้ คนเฮายังกิ๋นลำดีอิ่มต๊อง แม่นก่อ ขนาดงัวควายเนี่ย มันยังมีประโยชน์นะ แต่คนเฮานี่ก่อเนาะ ต๋ายแล้วมันเป๋นจาใดอะ มนุษย์เฮาต๋ายสหายปี้น้อง ใผจักห่วงข้องอะไรอะ แม้แต่ดูกพวก เอ้ย ยังเอาไปขว้างไก๋ไก๋ จักกั๋วเป๋นภัยผีมาหลอกบ้าน จักกั๋วเป๋นภัยผีมาหลอกบ้าน มันตึงแม่นก่อ <laughs> บ่มีใผเนาะ สังเกตผ่อกะ ขี้เต่าฮะ เฮาฮักเฮาห่วงผัวเฮาฮะ เมียเฮาอี้นะ ไปไหนตวยก้นกั๋นด้อมด้อมด้อมอี้นะ ปัดกั๋นน้อยบ่ได้อะ ถามหาอี้นะ ออกบ้านไปน้อย ไปไหนมา ยังบ่อยู่บ้านนะ พอต๋ายไปเป๋นจาใด ขี้เต่าบ่ได้ เอามาใส่เก๊าไม้ในบ้านเนาะ มันจะงามเนี่ย เหมือนกับต๋อนตี้อยู่ตวยกั๋น มันจะได้งามเนี่ย มีอะ ตึงบ่หื้อเอามา ก็ลอ ปัดโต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  มันเป๋นจาใดล่ะ <laughs> อันนี้มีกำเล่านะ กำเล่า กำเล่า ตุ๊เจ้าเปิ้นก็เล่า เอาเฮาหนานมันก็เป๋นตุ๊เจ้าเก่า ก็เอามาเล่าหื้อสู่กั๋นฟังเนาะ มันก็มีเศรษฐีผู้นึ่งเนาะ ตี้เปิ้นอั้นหลงลาภยศเงินทอง สมัยเปิ้นเป๋นมนุษย์นี่นะ วันนั้นบังเอิญนะ ปู่เศรษฐีคนนี้นะ เปิ้นเกยใจ๊อำนาจวาสนาใหญ่หลวงเนาะ ต๋อนเปิ้นเศรษฐีนี่ ปัทระนิ้วเปิ้นนี่ ปัทระเหมือนไม้บรรทัดเนี่ย <laughs> นิ้วเปิ้นตึงเหมือนไม้บรรทัดเนี่ยนะ ถ้าหันหน้าใผแล้วมันตึงจี๊เอา จี๊เอาอะ จี๊เอาอะ จะเอาอะหยัง จะเยียะอะหยัง จะทำอะหยัง มันตึงเอาหื้อได้ จี๊สั่งเอา สั่งเอา ลบ ลบ ลบนะ อำนาจวาสนามันตึงใหญ่หลวงลอเนาะ เงินทองฟาดเอา ใผเยียะหยังบ่ถูกอกถูกใจ๋ อันนี้เยียะก๋านอยู่ตี้หั้นตี้นี่กะ มันอู้บ่ม่วน กูจะเอาเงินไปฟาดหัวอันผู้จัดก๋านมันไล่มันออกลอ อู้ตึงบ่ถูกหูกูกำละ เนี่ย จี๊ใส่ จี๊ใส่ นี่มันลูกน้องกูกะ มันยังบ่ทำความเคารพเข้ามา มันยังบ่สวัสดีกู ยามเอามันไปขัง เนี่ย สั่งเอา สั่งเอา จับต๋าวันนั้นอายุหมดพอดี ปะโถโยมมาทูตมาลากเอาไปเหียกะคืนนั้นน่ะ หลับอยู่ดีๆ เป๋นอันสะเบิ้งสะเจิ้งสะดุ้งก้างกวางกะ พะเวอพะวาเหมือนงัวเหมือนควายตี้มันถูกเปิ้นบุบหัวจะต๋ายแล้ว มันต๋ายแล้วก็ปิดปึ๊ดปิดปัดกะ สะดุ้งหัวโยนปุ้งโผล่ออกประตู๋กะ ตกออกในบ่ใจ้มันเป๋นประตู๋สักกำ มันเป๋นหน้าต่างลอ สมัยเมื่อเก่าบ้านมันสูงเนาะ โผล่ปุ้งออกหน้าต่าง บ่ได้กับปะโถว่าประตู๋ลอ เนี่ย จะไปไล่ไปสั่งไปบ่ฮู้ มันเข้ามาในห้วงจิตมันเนาะ มันก็เป๋นก้างเป๋นกวางกะ ปุ้งออกหน้าต่าง มันปุ้งเหลาชิว ตกลงก๋างปื๊นดินบนกะตาดนึ่ง ปะโถ ไปเหลือคอหักต๋ายเนี่ยเนาะ มันยังบ่ฮู้ตั๋วเต๊อะนะ มันนึกว่ามันยังบ่ต๋ายเต๊อะ วิญญาณมัน อ่ะ ยมทูตก็จับไปกะกำนี่ เอาไปกับปะโต้ ผ่อไปตางใดก็มีตั้งแต่ต้นงิ้ว มีแต่กระทะทองแดงใบใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเร่อ ปะโต้ พ่องก็อยู่ก๋างกระทะหั้น ฮ้องโอดฮ้องโอย หนังหลุดหนังหล่อน โดนน้ำต้ม ปะโต้ พ่องก็หิบไฟเข้าใส่ตังลุ่มปื๊นหม้อขางใหญ่หั้น